ครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมกดติดตามกดไลค์ subscribe นะครับผม Bittoon ดาวนะครับผมจะถึงในไม่ช้านี้นะที่เราจะได้เห็นกันนะครับอันนี้ Bittoon ดาวกับสบตาเน็กนะครับผมเป็นคาเฟ่ community กันนะครับผมก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะผมเป็นคาเฟ่ที่ใส่ใจนะครับผมสู่สังคมในชีวิตจริงเยี่ยม นะฮะโฆษณาให้เขาสักหน่อยนะ แต่ชอบชอบตรงนี้มากเลยที่ทำออกมานะครับผมอันนี้เผยเผยเผยหน้าตาของอ่าอ่าแมนสบตาหน่อยนะครับผม แมนแมนอย่าฟ้องร้องอะไรพี่นะ ตลกตลกนะครับผมแต่ก็ Bittoon จะเปิดอันนี้แล้วนะครับ เปิดมิ้นแล้วนะใครที่ได้รับ whitelist ไปนะครับผมหรือใครที่ได้รับกิจกรรมของ whitelist ไปใน Discord นะครับผมก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์เขาได้นะครับเพื่อที่จะไป ดูว่าเราสามารถที่จะซื้อได้ในช่วงเวลาไหนนะครับผมเอาไม่ใช่เดี๋ยวต้องขออภัยต้องบอกว่าซื้อได้วันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดนะครับผมเพราะว่าใน Bittoon จะมีรายละเอียดในการซื้อนะครับผมน่าจะเป็นช่วงเวลาอันนี้คือมิ้นในวันที่สามสิบสิงสิงหาที่ถึงนี้นะครับผมตอนสองทุ่มนะ เว็บไซต์ Bittoon ดาว only เท่านั้นนะครับผมเว็บไซต์อื่นไม่ใช่นะครับแล้วก็อย่าไปเข้าไปซี้ซั้วนะครับผมอันตรายนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ Begin to journey นะครับสำหรับใครที่ได้ไปนะครับผม connect wallet ไว้นะครับผมเพื่อเช็ค whitelist นะครับผม แต่ผมชอบเสียงเพลงนี้นะมันรู้สึกได้อารมณ์มากนะครับผม เฮปเปลเฮปเปล พยายามเข้าไปที่ Discord ของตัว Bittoon นะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปดูนะนี่นะของผมได้อันนึงนะครับผมเป็น you got whitelist นะครับผม you got whitelist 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 ก็ว่ากันไปนะครับอีกหนึ่งวันกับอีกสี่ชั่วโมงนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็มาลองดูกันได้นะก็มี partner แล้วก็มีซูมออกด้วยนะครับผมทำออกมาได้ดีนะครับผมถ้าเรามองตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ <coughs> มีลูกเล่นให้เล่นอีกเยอะนะมี white paper นะครับผมแล้วก็มี NFT ที่เกิด <gasps> จะ <coughs> รูปแบบ NFT ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็รอรอคอยกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็เตรียมพร้อมที่จะได้รับไปนะครับผมแล้วก็ซื้อไปนะครับผมก็คิดว่าไม่มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปนะ อืม ตรงส่วนนี้ก็ไม่คิดว่ามีอะไรแล้วล่ะนะนะณปัจจุบันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะซื้อไปสักตัวหนึ่งนะครับเก็บไว้นะครับผมแต่ตัวอื่นถ้ามีโอกาสก็จะมีโอกาสก็จะซื้อเก็บไว้นะครับผมก็ ชอบนะครับในสายงานนี้นะครับผม ขออนุญาตนิดนึงนะครับอันนี้ต้องมา พูดออกมานิดนึงนะครับผมอันนี้ขอดึง Earth DeFi นิดนึงนะครับใครติดตาม Earth DeFi ก็ไปดูกันได้นะครับผม มันมีรายละเอียดหลายอย่างดีฮะ ในส่วนของ Bittoon DAO นะครับผมมิ้นก็คือที่ผมบอกไปนะครับสามสิบสิงหานะตอนสองทุ่มนะครับผม ข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรนะ เอ่อ normal นะมี สามพันห้าร้อย ตัวนะครับผม Unique มี 35 ตัว Unique ถ้าได้ Unique ไปก็ถือว่าเป็นเศรษฐีย่อมๆเลยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะเพราะ Unique นี่ราคาค่อนข้างที่จะน่าจะสูงมากๆอันนึงเลยนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมขั้นต้นนะแล้วก็มีส่วนของ Whitelist นิวสองทุ่ม Public วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับผมราคา ศูนย์จุดศูนย์ เก้าห้า ETH นะครับผมก็นะครับขอบคุณเพจ เออ เอ อาร์ Crypto GameFi นะครับ เอ อาร์ เอ อาร์ เฮ้ยแต่ผมว่า work นะเขาสรุปมาดีนะครับผมอ่า Angel List นะครับผมแห่ง Bittoon DAO นะผมไป ก็ไปดูกันได้นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้นะครับผมก็คือ มันจะมีเรื่องราวแฟนตาซีขึ้นมาใน community นะครับผมแล้วก็ partner ระดับประเทศนะครับโครงสร้าง DAO ที่รองรับโมเดลธุรกิจที่ได้รับประโยชน์นะครับทีมก่อตั้งนะครับก็ว่ากันไปนะครับผมอ่า whitelist คือที่ผมได้อย่างนี้นะครับผมก็มีเอกสิทธิ์ whitelist นะครับผมก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ไปนะครับผมก็ถือว่าโอเคสำหรับผมนะในตัวผมเองก็ ผมรู้สึกว่าโอเคแล้วล่ะนะครับผม แล้วก็ Public Sale ก็ สามสิบเอ็ดอ่าสามสิบเอ็ด ก็ ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า นะครับผม แล้วก็มีการร่วมมือหลากหลายหลากกระทรวงอยู่นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมในส่วนของ Bittoon นะครับของ partner นะครับผมแล้วก็มีส่วนของ ซี จี Game Studio นะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมอันนี้เราก็คงจะได้เห็นกันใน partner อันต่อไปนะครับผม ก็จะมีอย่างที่เราเห็นนะอันนี้ก็เราเห็นด้านหลังอยู่แล้วนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น เอ่อถ้าเรามองก็คงจะเป็นเกม Sweet Home นะครับผม Home Sweet Home นะอันหลังก็เป็น Virtual นะครับผม อ่าอันหลังนี่ก็เป็น ศิลปินนะครับผมก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ต festival อันหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผม Crypto Agency นะครับผมก็อยู่ข้างหลังนะผมก็ถือว่า work อยู่นะครับผมแล้วก็ Crypto Education นะการสอนสั่งนะครับผม Environment นะ Protection นะครับผม เพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับผมแล้วก็เกมนะครับผม แล้วมี Health Tech ด้วยนะ Health Tech แล้วก็ Job Connect นะครับผมแล้วก็ Cafe Community ลิ้นพันเอก Community นะครับสายขุด Bitcoin Art Care Product นะครับผมแล้วก็ Game Agency นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมยังไงก็ตามนะครับผมก็ขอบคุณข้อมูลจาก Earthify นะครับที่เอามาจาก เอ อาร์ GameFi อีกทีนะครับ คือเราก็ สูถูกันอยู่อย่างเงี้ยแหละครับผมไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ สำหรับใครสนใจก็ลองมาซื้อได้นะครับผมในช่วงรอบอ่า Public นะครับผมวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมแต่สำหรับใครมีไว้ whitelist นะครับซื้อวันที่ สามสิบ นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ก็ราวๆตอนนี้ก็ราวๆประมาณเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า อยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับผมแต่ถ้าเป็นช่วงอ่าอันนี้เราก็เป็น ห้าพัน กว่านะครับผมต่อตัวนะครับผมสำหรับใครสนใจก็ลองดูครับผมแต่แน่นอนไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดนะเพราะว่าราคา NFT มันผันผวนพอสมควรนะครับผมซื้อมาคุณอาจจะไม่ได้กำไรเลยสักบาทเดียวก็ได้นะครับผมประมาณนี้คร่าวๆเจอกันใหม่จ้ะสวัสดีครับ